สวัสดีนะครับหมอโต๊ด 915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพฤศจิกตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 31 มกราคมปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีใบแรกเป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆการเริ่มต้นและการเปิดโอกาสให้กับตัวของเราเองนะมีพลังงานไพ่สเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเป็นคนที่เข้มแข็งคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งคุณเป็นคนที่ทำได้ทุกๆอย่างด้วยตัวของคุณเองนะมีพลังงานไพ่ความเจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมามีพลังงานไพ่การทิ่มแทงใจมีคนที่ทำให้เราผิดหวังมีคนที่ทำอะไรหลังหรือมีพลังงานการที่ยังลืมใครสักคนหนึ่งในความคิดในความรู้สึกของคุณไม่ได้ก็ได้นะครับมีพลังงานไพ่การ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดกาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ในตัวเราเองการฝ่าฟันกับคลื่นลมและมรสุมในตอนเนี้ยกับปัญหากำลังที่จะผ่านพ้นไปนะครับมีพลังงานการเลิกราการหย่าร้างมีการที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกันหรือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันหรือการที่มีอีโก้กันก็ได้นะหรือการที่เป็นฝ่ายคุณที่ยอมถอยออกมากับอดีตที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ยอมกับความรู้สึกแล้วก็ได้นะเป็นฝ่ายเราที่พยายามทำเพื่อเขามามากพอแล้วกับสิ่งที่เราทุ่มเทกับสิ่งที่เราห่วงใยมันเหมือนกับการที่บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งหวังได้ดั่งสิ่งที่ตั้งใจในตัวเราเองการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องตัวเราเองหรือการกลับมาอบอุ่นในตัวเราเอง King of Wands ราชาแห่งไฟคนที่มีความมุ่งมั่นความขยันความตั้งใจความ active ตัวเองอยู่อย่างเสมอในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ทำให้ถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จในตัวของคุณเองใครที่อยู่ในความรักของคุณกับอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ห่วงใยคุณเป็นคนที่ทำเพื่อเขาคุณเป็นคนที่ดูแลเขาทุกๆอย่างก็ได้นะมีพลังงานไพ่7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยมันยังมีความรู้สึกที่ยังรอคอยใครสักคนหนึ่งที่กลับเข้ามาปรับความเข้าใจ การกลับเข้ามาเคลียร์ใจซึ่งกันและกันนะมีพลังงานไพ่ The Lovers ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักการเริ่มต้น ความรักในตัวของคุณเองก็ได้การกลับมารักตัวเองมากขึ้นหรือความมีเสน่ห์ความโดดเด่นในตัวของเราเองนะมีการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยหรือเป็นพลังงานการที่เราได้เรียนรู้กับเรื่องราวต่างๆในอดีตมาแล้วอดีตที่ทำให้มีข้อผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมาเราจะเป็นการที่เราจะแก้ไขในอนาคตในวันข้างหน้าของเราก็ได้แบบแผนที่เราวางไว้ในอนาคตของเรานะครับมีพลังงานไพ่ดีไฮพิเทศความลับการปิดบังการซ่อนเร้นการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาหรือการที่เขาดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะมีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมีไพ่ของการที่คุณกำหนดเส้นทางของคุณเองรู้ว่าคุณอยากไปที่ไหนมีแบบแผนทิศทางที่ถูกต้องในตัวคุณเองหรือการที่เราไปมีคนที่เข้ามาให้คำปรึกษาในสิ่งที่เราจะตัดสินใจแต่คุณจะเป็นคนที่เลือกเส้นทางและการตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานไพ่การกลับมาการดำเนินไปตามกระแสความรู้สึกการหวนกลับการหวนคืนมีคนอดีตที่ผ่านมาในวันที่ไม่มีคุณหรือในวันที่คุณมูฟออนไปมีคนที่กำลังคิดถึงมีคนที่โหยหากับคนที่เคยห่วงใยกับคนที่เคยทุ่มเทกับคนที่เคยให้คำปรึกษาแก่เขาหรือให้กำลังใจเขาในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเศร้าในวันที่เขาเสียใจก็ได้นะมีพลังงานไพ่การที่มีทูรีซัตคือการที่การควบคุมการปกป้องและเร่งปฏิรูปในตัวของคุณเองนะเป็นการกลับมาดูแลในสิทธิในตัวของเราเองนะเรามีคุณค่าในตัวของเราเองครับมีพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานของไพ่10ใบนะ ในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่นะในวันนั้นอาจจะเป็นการที่ในวันที่เขาใช้อารมณ์หรือการที่เขาดึงความรักความสัมพันธ์ในชั่วครั้งชั่วคราวของเขาเขาอาจจะไปหลงกับอารมณ์และความรู้สึก ในตอนนั้นในวันที่เขาไปเรียนรู้สิ่งใหม่หรือการเรียนรู้กับคนใหม่ในตอนนั้นของเขาในตอนนี้มีคนที่เสียดายมีคนที่เสียใจมีคนที่กำลังโหยหาในความรู้สึกในตอนนี้อยู่ก็ได้นะหรือการที่เขาไปเจอแล้วมันเหมือนเขาไปทุ่มเทให้กับใครแล้วใครคนนั้นก็ไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาดูแลในสิ่งที่เขาห่วงใยก็ได้นะมีไพ่แห่งความเจ็บปวดความทุกข์ความทนทรมานในตอนนี้มีคนที่รู้แล้วว่าความเจ็บปวดเป็นยังไงความผิดหวังเป็นยังไงความเสียใจเป็นยังไงนะคนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์นะมีการที่ขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพฤศจิกก่อนนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของคุณ มีไพ่ของ Six of Cup เป็นไพ่ของอดีตที่ผ่านมา เป็นพลังงานการที่ยังมีวันเก่าๆ ยังมีวันเดิมๆ ที่เป็นพลังงานแห่งการที่มันยังอยู่ในความทรงจำของคุณ หรือในความรู้สึกของคุณ ในสิ่งที่คุณห่วงใย ในสิ่งที่คุณดูแล หรือคนอดีตที่ผ่านมาของคุณ คิดถึงวันที่คุณห่วงใย คิดถึงวันที่คุณดูแล อยากหวนกลับ อยากหวนคืน มีพลังงานไพ่8ดาบ ความอึดอัด ความว้าวุ่น ความไม่สบายใจ ในความรู้สึกลึกๆของเขา เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่มีปัญหา ในสิ่งที่เขาไม่อยากที่จะบอกให้กับใครได้รับรู้ ในวันนั้นเขาอาจจะเคยคุยกับคุณ หรือการที่คุณเป็นคนที่เขาเปิดเผยในความรู้สึกได้ทุกๆอย่าง ในสิ่งที่เขาพูดคุยกับคุณ แต่ในตอนเนี้ยเหมือนเขาในทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนเขาเก็บกดแห่งความรู้สึกในตัวของเขาอยู่ก็ได้นะ ดีแฮงแมน ความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจ การติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆ ความทุกข์ทรมานใจ มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขกับปมและปัญหา เขาก็ยังเอาคุณออกจากความคิด เขายังเอาคุณออกจากหัวของเขาไม่ได้นะ มีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด The World เป็นพลังงานไพ่ Major ใบสุดท้าย ประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมา คุณเคยเรียนรู้กับนิสัยใจคอของเขามาหมดแล้วนะ ในตอนนี้มีวันที่สิ้นสุด คือการที่เริ่มต้น มีคนที่อยากมาเริ่มต้นกับคุณ หรือการที่ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเราที่เริ่มต้นให้กับตัวเองด้วยก็ได้นะ มีพลังงานไพ่4ถ้วย ในวันที่เราดูแลกลับไม่เคยเห็นค่า ในวันเนี้ยกลับมาเห็นค่าในวันเวลาที่สายไปหรือเปล่า ในวันที่เราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง ในวันเวลาที่เรารักษาแผลใจ ในวันเวลาที่เราเข้มแข็งขึ้น ในวันนั้นในวันที่เราอ่อนแอเขากลับไม่เคยเห็นคุณค่าทำให้เราผิดหวังให้เราเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาจัดเม้นผลวิบากกรรม ผลแห่งการกระทำ ใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้น มีไพ่แห่งการที่เขาอาจจะเป็นการที่ยังตัดกับคุณไม่ขาด หรือมีคนที่อยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำที่ทำไว้กับคุณนะ มีไพ่แห่งการที่มีไพ่ของการที่คนอดีต หรือการที่ยังมีข้อผูกมัด ยังมีข้อผูกมันพันที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดความฝันความหวัง7ถ้วยโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะ ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาคิดถึงความฝันและคิดถึงเป้าหมายในวันที่เขามีเรื่องราวหลายเรื่องราวที่มีคุณอยู่เคียงข้าง มีคุณอยู่เคียงคู่ มีคุณคอยให้กำลังใจเขา มีคนที่คอยพูดถึงเรื่องความฝันและอนาคตข้างหน้าด้วยกันนะ มีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้านะ การลงหลักปักฐานการสร้างอนาคตนะ มีคนที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเป็นความมั่นคง เคยเอาใจใส่ เคยดูแลและทำด้วยกันนะ การสร้างอนาคตไปด้วยกันเดทจบ การเลิกราการหย่าร้าง มีพลังงานไพ่พ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับ หรือการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่รู้ถึงความรู้สึกที่พัดพรากความรู้สึกที่ผิดหวัง ความรู้สึกที่เสียใจ ทุกเส้นทางเดินมีทั้งความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ มีการพบเจอก็มีการพลัดพรากนะมีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบเป็นพลังงานไพ่ราชาแห่งสายลมลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงหรือคนที่มีอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มมากภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็งแต่ภายในเขามีความทุกข์ทนทรมานใจในวันที่เขาเป็นฝ่ายที่เลือกที่จะจบกับคุณมาเองก็ได้นะมีการปิดกั้นการบล็อกการติดต่อการสื่อสารกันไปนะมีพลังงานไพ่5ดาบการเริ่มต้น Two of Cups มีการพบเจอมีพลังงานการที่มีคนคนหนึ่งอยากกลับมาดูแววตาที่อบอุ่นอีกครั้งหนึ่งมีคนที่ยังแคร์คุณอยู่มีคนที่อยากกลับมาพูดคำว่ารักอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมันเหมือนกับการที่คุณกับเขายังมีความรู้สึกดีๆพบเจอกับคู่คนที่คุณเคยพบเจอกับคนที่เคยร่วมสัญญาในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ผิดคำมั่นคำสัญญาคำมั่นคำสัญญายังอยู่ในความรู้สึกยังอยู่ในความทรงจำของเขาเขาเป็นฝ่ายที่เสียใจเขาเป็นฝ่ายที่เสียดายเขาเป็นฝ่ายที่อยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์อยากทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านไปแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมในวันที่เราได้มาเรียนรู้ในวันที่เราได้มาพบเจอในวันที่เราได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งเขาจะไขว่คว้าทุกโอกาสที่มีคุณนะมีคนที่หงุดหงิดมีคนที่ว้าวุ่นมีคนที่ไม่สบายใจมี6ถ้วยคนเก่าๆคนเดิมๆวันเก่าๆวันเดิมๆที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับมาไม่ได้มีคนที่อยากจะทำในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันให้ดีที่สุดหรือคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาเคลียร์ในความรักในความสัมพันธ์ชัดเจนกับคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นไพ่ของ victory ของความสำเร็จเส้นทางแห่งชัยชนะเป็นพลังงานของการที่ทุกเส้นทางเดินหรือกะอุปสรรคที่ผ่านมาคุณมีธงของคุณอยู่แล้วว่าคุณจะไปในทิศทางไหนว่าคุณจะเดินในเส้นทางไหนนะมีพลังงานไพ่การหลุดพ้นการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณในตัวของเราเองนะผลที่ผ่านมามันเป็นแค่ความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านมาทำไมยังถึงยังมีความรู้สึกที่ยังเหมือนยังมีความผูกมัดยังมีความผูกพันเพราะกับสิ่งที่ผ่านมามันเหมือนกับการที่เรารักเขามากกว่าเขาที่เขารักเราก็ได้นะในตอนเนี้ยมีการที่มีคนที่ยังตัดกันไม่ขาดอยู่นะเป็นพลังงานการที่มีคนที่อยากเดินหน้ากลับมาเคลียร์ใจอยากมาทักทายกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ขอเช็คพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณนะครับขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขา มีไพ่พลังงานไพ่สี่ไม้เท้านะคนคนนี้อาจจะเป็นการที่อยากกลับมามีความสนุกสนานอยากกลับมามีเป้าหมายอยากกลับมามีแบบแผนกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ความรู้สึกที่ยังผูกพันมีคนที่อยากจับมือคุณอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานไพ่ความคิดถึงความโหยหา ความดำดิ่งในห้วงแห่งความรู้สึก ความโหยหาในตอนนี้ของเขา ในตอนนี้มีคนที่คิดถึงคุณหนักมากก็ได้นะ มีพลังงานไพ่9เหรียญ ความสดใส ความโสดสวย รวยหล่อในแบบของคุณ ความเป็นอิสระ ความมั่นใจในตัวของคุณเอง ในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แอบมอง แอบสืบ แอบส่อง คุณอยู่ด้วยก็ได้นะ คุณดูมีความมีเสน่ห์ในตัวของคุณเอง คุณดูเป็นคนที่มีความมั่นใจ คุณเป็นคนที่โฟกัสถึงเรื่องอนาคตและความหวังในวันข้างหน้าของคุณเองซะมากกว่าแล้วก็ได้นะ มีพลังงานไพ่เด็กถือเหรียญ คนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน คุณค่าในวันนั้นที่เขาไม่เคยเห็นค่า ในวันนี้มีคนที่รู้ค่า มีคนที่เห็นค่า ในวันที่คุณเดินถอย ในวันที่คุณเดินจาก มีคนที่คิดได้หรือการตื่นรู้ในตอนนี้ของเขาก็ได้นะ ในวันที่คุณเดินห่างจากเขาไป ในตอนนี้มีคนที่โหยหา มีคนที่คิดถึง มีคนที่อยากกลับมามั่นคงกับคุณอีกครั้งหนึ่ง The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ การติดแงกการรอคอย หรือเป็นฝ่ายเขาที่รอคอยให้คุณเปิดโอกาส หรือการรอคอยจังหวะ รอคอยโอกาสที่ได้มาพบเจอคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีพลังงานไพ่9ถ้วย ความไม่เติมเต็มนะ คนที่รักเพศเดียวกันก็ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็ม หรือกับการที่เขาไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้เติมเต็มสำหรับเขา ในตอนเนี้ยเหมือนกับเขาเป็นฝ่ายที่ขาดถ้วยแห่งความรู้สึกที่ในวันที่เขาไม่เคยเห็นค่า ในวันเนี้ยมีคนที่รู้แล้วว่าคุณค่าในตอนนั้นเป็นเช่นไรนะ มีพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ เป็นพลังงานของไพ่ในตอนเนี้ยมีคนที่มีอีโก้หรือคนที่ฟอร์มเยอะฟอร์มมาก ลดอีโก้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะ หรือการที่มีความมั่นคงหรือเขาอยากกลับมาถือสิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆ ที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะ อาจจะเป็นการที่อ้อนวอนขอร้องในตอนนี้ขอให้เขากลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดกับอดีตที่ผ่านไปน่ามีพลังงานไพ่ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกถ้วยใบนี้หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้คนที่เห็นคุณค่าในหัวใจซึ่งกันและกัน The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้นะ สิ่งที่แตกหักพังไป มันกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ มันยังมีความหวาดระแวง มันยังมีความหวาดระแวงกับการกระทำของเขา เราไม่อยากที่จะเสียใจอีก เราไม่อยากที่จะผิดหวังอีก ในวันเนี้ย ในวันที่เราเสียใจหรือการที่มีคนที่เสียดายคุณอยู่ก็ได้ เขาอยากกลับมาประกอบหรือการกระทำให้ทุกอย่างมันเหมือนเดิมนะ มีพลังงานไพ่10ดาบ ความทุกข์ความโดดเดี่ยว ความเหน็บหนาว ความอ้างว้าง ในวันที่รอคอย มีคนที่อ้างว้าง มีคนที่เหน็บหนาว มีคนที่ไม่รู้ทิศทางว่าจะไปในทิศทางไหน เพราะกับอดีตที่ผ่านมาคุณกับเขาเคยมีแบบแผนเคยวางอนาคตไว้ด้วยกันนะมีพลังงานไพ่การติดต่อ King of Cup Eight of Wands การเริ่มต้นมีพลังงานไพ่เดทการจบในวันที่จบกันไปเขาเป็นฝ่ายที่ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าการกระทำที่เขาทำผิดไปในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาแก้ไขและเริ่มต้นกับคุณการพูดการคุยเขาอยากถือถ้วยแห่งความรู้สึกเขาอยากถือถ้วยแห่งสายน้ำของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งนะมีการเอาใจใส่คอย take care คอยดูแลคอยเอาใจใส่นะมีการที่อยากกลับมาปรับความเข้าใจขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งให้ได้เขาได้เริ่มต้นกับคุณนะในตอนเนี้ยมันเหมือนกับการที่ต่างฝ่ายต่างรู้ถึงความรู้สึกซึ่งกันและกันในตอนเนี้ยเขาเป็นฝ่ายที่ขาดคุณไม่ได้ในตอนเนี้ยเขาเป็นฝ่ายที่คิดถึงคุณมากนะ ขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้ม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ มีพลังงานไพ่ Six of Swords นะครับเป็นการที่เขาอยาก ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้นะกับการเวลาและปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาให้วันเวลาที่เนิ่นนานสักเพียงใดความรู้สึกเขาในที่เขาวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าใครคือคนที่ห่วงใยว่าใครคือคนที่ดูแลว่าใครคือคนที่เติมเต็มว่าใครคือคนที่จริงใจและชัดเจนกับเขาเจ็ดดาบเป็นพลังงานให้การที่ไม่ซื่อสัตย์หรือคนที่ไม่ได้จริงใจหรือการที่เขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้จริงใจหรือหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขาหรือการที่ในตอนเนี้ยมีการที่เขาอาจจะไปทุ่มเทแล้วมันเหมือนความเศร้าความเสียใจความคิดถึงความโหยหาในวันนั้นไม่น่าจะทำให้ถ้วยแห่งความรู้สึกที่คุณทำเพื่อเขาในวันดีๆในวันนั้นต้องจบกันออกมานะมีพลังงานไพ่ The Lovers ชาวเมถุนลัคนาเมถุนโอกาสที่กลับมาเริ่มต้นนะในตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในการเริ่มต้นกับคุณหรือเปล่าการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นพลังงานการที่ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งได้มาผูกมัดได้มีข้อตกลงการรอคอยการเฝ้ารอคนที่เคยสัญญาจากอดีตชาติของคุณก็ได้นะหรือในตอนเนี้ยในวันที่เขาเคยหลงไปในวันเนี้ยมีคนที่อยากกลับมาแก้ไขด้วยการกระทำด้วยความทุ่มเทด้วยความตั้งใจเขาอยากเดินหน้ากับคุณเขาอยากเดินหน้ากับทุกเส้นทางเดินที่มีคุณที่คอย อยู่เคียงข้างเขานะมีพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีพลังงานไพ่ The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันในตอนนี้เขายังแอบสืบแอบส่องคุณอยู่เขายังแอบมองคุณอยู่เขาอาจจะรู้ถึงเรื่องราวที่คุณทำอยู่ในตอนนี้ก็ได้ Devil เป็นพลังงานไพ่ความหึงหวงความพันธนาการในตอนนี้มีคนที่หึงหวงมีคนที่ขาดคุณไม่ได้มีคนที่กำลัง เศร้าใจอยู่ก็ได้นะในสิ่งที่เขาทำไปความว้าวุ่นความกังวลใจในความรู้สึกลึกๆของเขานะเป็นไพ่ของความพันธนาการนะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันมีคนที่อยากกลับมาเอาใจใส่และขอโอกาสคุณคือสิ่งดีที่สุดมีคนที่อยากกลับมาขอโทษขอร้องขอคืนดีด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณเคยเรียนรู้กับนิสัยใจคอของเขามาหมดแล้วคุณรู้ถึงพฤติกรรมคุณรู้ถึงการกระทำคุณรู้ถึงความคิดของเขาคุณรู้ถึงจิตใจของเขาด้วยก็ได้นะในตอนเนี้ยมีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงและความผูกพันระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะมันเหมือนยังมีสายใยที่ผูกพันยังมีสายใยที่ผูกมัดแห่งการรอคอย นะครับเป็นไพ่แห่งการพบเจอคนที่รอคอยมาเนิ่นนานด้วยก็ได้นะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ ขอดูพลังงานไพ่สรุป ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำนะครับ เป็นพลังงานไพ่เด็กถือดาบนะการเรียนรู้หรือการที่มีคนที่ยัง แอบมองคุณอยู่นะมีพลังงานไพ่ The Star นะครับชาวกุมภ์ลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเองการเริ่มต้นใหม่การเปิดโอกาสให้กับตัวของคุณเองการมีเสน่ห์ในตัวของคุณเองหรือการที่ยังมีความรู้สึกหรือคุณไปอธิษฐานอะไรไว้หรือเปล่าก็ได้นะมีพลังงานการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของคุณคุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้คุณเป็นคนที่ริเริ่มอะไรใหม่ๆในตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่หรือการที่เริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่เอาใจใส่ตัวของคุณเองหรือการที่มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสการเริ่มต้นเดินหน้ากับคุณอีกครั้งหนึ่งนะการเฝ้ารอการรอคอยหรือในตอนเนี้ยสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่เริ่มที่จะอยู่ได้หรือการที่เราปล่อยไม้เท้าหนึ่งไปแล้วละการก้าวเดินไปในวันข้างหน้าของเราการกลับมาคิดการกลับมาทบทวน The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์การกลับมาคิดการกลับมาชั่งใจว่ากับสิ่งที่เราพยายามทำเพื่อใครสักคนหนึ่งแต่ในวันนั้นที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเราที่รู้แล้วว่าใครคือคนที่ ทำเพื่อเรานะในตอนนี้เหมือนกับเราทำเพื่อตัวเองมากขึ้นหรือการที่เราจะดูถึงคนที่เข้ามาทำเพื่อเรามากกว่าในตอนนี้ก็ได้นะเป็นการหันหลังเป็นการหันออกมามีพลังงานไพ่9เหรียญความมีเสน่ห์ความสดใสหรือในช่วงนี้ชาวธาตุน้ำอาจจะโฟกัสถึงเรื่องการงานการเงินอนาคตความมั่นคงการรอคอยใครที่รอเงินอยู่จะได้เงินอย่างสิ่งที่หวังอย่างสิ่งที่ตั้งใจนะมีพลังงานไพ่ Queen of Wands คุณเป็นคนที่มีความเก่งในเรื่องการงานความ active ในตัวเองเสมอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือการที่มีสติแล้วจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเราไปได้นะมีพลังงานไพ่ Devil ในตอนเนี้ยมันมีพลังงานไพ่ Devil ขึ้นมามีคนที่ ยังมีการที่ยังลืมใครไม่ได้นะหรือการที่ในวันที่ เรามีสติหรือการที่คำอธิษฐานขอพรของเราให้คนคนนั้นที่เขากลับเข้ามาหรือในการที่เขาคิดได้ในวันเวลาที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขาคิดได้เขาอยากกลับมามีความสุขเขาอยากกลับมามีความสดใสเขาอยากกลับมามีความศรัทธาในเรื่องความรักระหว่างคุณและเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ